มีคำกล่าวว่า ความกระวนกระวาย คือฟันเฟืองที่ทำให้โลกหมุน ชีวิตมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย กระวนกระวายอยากได้เกรดที่ดี เพื่อผลการเรียนที่ดี กระวนกระวายถึงการงานที่ดี กระวนกระวายถึงความมั่นคงในอาชีพ กระวนกระวายหาความรัก กระวนกระวายอยากมีชีวิตสมรสที่ดี กระวนกระวายเรื่องลูก กระวนกระวายถึงชีวิตวัยเกษียณ กระวนกระวายเรื่องสุขภาพ กระวนกระวายถึงการมีชีวิตที่มีความหมายและอิ่มหนำ กระทั่งเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน ก็ยังเป็นช่องให้ความกระวนกระวายถาโถมเข้ามาดุจคลื่นทะเล ที่ก่อตัวขึ้นมาซัดกระแทกเรา แล้วก็ค่อยๆถอยไป รอให้คลื่นลูกต่อไปตามมา ความกระวนกระวายเรื่องไวรัสโควิดในเวลานี้ ก็คือหนึ่งในคลื่นที่เรากำลังเผชิญอยู่ แล้วทางแก้ไขปัญหาที่ถาวรนั้นอยู่ที่ไหน พระคัมภีร์บอกว่า จงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงคำนึงถึงท่านทั้งหลาย ทุกเรื่องราวที่เราเผชิญและรู้สึกกระวนกระวาย ล้วนสำคัญต่อพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงทราบถึงความกระวนกระวาย และทุกสถานการณ์ที่เรากำลังประสบ พระองค์ทรงสามารถแบกรับภาระของเรา และพาเราผ่านการทดลองและความทุกข์ทุกอย่าง พระองค์ทรงปรารถนาและรอคอยที่จะเป็นสมอให้จิตของเราได้ยึดเหนี่ยว ในท่ามกลางคลื่นลมที่โหมกระหน่ำอยู่ในทะเลชีวิตของเรา เพราะว่าพระองค์ทรงคำนึงถึงท่านทั้งหลาย